ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะเอาสามนอยมัดรวมลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เป็นยังไงพี่น้องเมื่อวานเขารั่วๆ เพราะว่าจะเป็นสามนอยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดินดีเดินต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดในเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก่อนจะไปดูของมือนี้เนาะค่ะพี่น้องเบิ่งผลงานที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะ วันที่ 19เนาะค่ะ แอดวางเด่นอยู่ที่ 0 กับ 1 พี่น้องค่ะ มาน้อยแรกเลยค่ะ 10 10 พิเศษนะคะ ของวันที่ 19เนาะค่ะ ไปรอบปกติ 05 ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องนะคะ รู้สึกวันหนึ่งจะมาอยู่ 3 ครั้งเนาะค่ะ 1331 กับ 2 รอบแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ 10 แล้วก็ไปที่ 05 ของใบของหวยคนละเอ็ดเนาะค่ะ ไปที่เซียนสารคามวันที่ 19 เขาตะเด่นไปจับคู่ได้ 3 ตัวตัด 92 เนาะค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็ของน้องต้าพารวยเนาะค่ะ ของน้องต้าเข้าที่ตัวเด่นตัวเน้นเลยพี่น้องค่ะ 05 056 นะคะ แต่ว่าไปตัดเอาได้อยู่ที่ 05 ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ของวันที่ 19เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ของวันที่ 20เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ของวันที่ 20 ของน้องต้าหลุดสนิทเลยค่ะพี่น้อง ได้เด่นหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะ ได้เด่นหนึ่งตัวเดียวกะนะคะหลุดก็คือหลุดไปก็คือไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่คือแนวทางของเซียนสารคามเนาะค่ะ เซียนสารคามวันที่ 20หมู่บ้านนี่ว่างเด่นอยู่ที่ 6 กับ 0ค่ะ6 กับ 8 ค่ะพี่น้องนะคะ 6 กับ 8 เข้าที่ 38 รอบปกติเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของเซียนสารคามเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะ 38 รอบปกติของเพิ่นมี 89เนาะพี่น้องก็เกือบไปบนรางคือกันล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เกือบบนรางคือกันนะคะ เขาแต่8เนาะค่ะเมื่อวาน6บ่เกิดเลยค่ะพี่น้องนะคะ6บ่เกิดเลยนะคะ ไปที่แนวทางของแอดเมื่อวานนี้เนาะค่ะพี่น้องนะคะ เมื่อวานนี้แอดว่างอยู่ที่0กับ7เนาะค่ะ เข้า10ตำแหน่งเก่าอีกแล้วค่ะพี่น้องล่างของพิเศษ เมื่อวานนี้ออก10เมื่อก่อนนี่ก็ออก10พี่น้อง พิเศษล่างเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ก็ออก10เมื่อก่อนก็ออก10มื้อนี้จะออก6006บ่น้อนะคะ แนวทางแต่เก่ามันไปค่ะ บ่ 06 กับ 09 พี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แน่ ตัวเลขมันก็กลมๆ เนาะค่ะพี่น้องคะนะคะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนามื้อคืนนี้เนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อคืนนี้ก็ โอ้ สวยงามค่ะพี่น้อง จบสวยเลยนะคะ สำหรับ FC พี่น้อง แอดขออนุญาตแทรกนิดนึงเนาะค่ะ นี่คือใบของลาวพัฒนามื้อคืน ใบของแอดเนาะค่ะ ของเซียนสารคามกับเข้าอยู่ที่ 07 ตรงๆ เด้อค่ะพี่น้องมื้อคืน แอดเอามาแทรกเบิ่งเพื่อพี่น้องบ่ได้เบิ่งคลิปที่แอดเอาลงแจ้งผลลาวเนาะค่ะ นี่ของเซียนสารคามเข้า 07 ตรงๆ เลยค่ะ เลขว่าแต่เพิ่นวาง 0 ต้องมี 7 ทุกครั้งพี่น้อง ซ่อมเบิ่งเด้อค่ะ นะคะ แล้วก็เดินทุกครั้งพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดนำเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ของแอดวางเด่นอยู่ที่ 0 กับ 3 มื้อวานลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง เข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ ตัววินนี่แอดวางแค่สี่ตัว เกือบแตกสามตัวพี่น้องมื้อวานเนาะค่ะ แอดวาง 3702 เนาะค่ะ ปรากฏว่าแนวทางของเฮามี 3702 ผลออกที่ 2007 เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าทั้ง 70 ทั้ง 20 พี่น้องนะคะ สำหรับตัวเน้นตัววางเป็นตัวกลับนะคะ แต่ว่าเลขวินเข้าบนล่างเกือบแตกสามตัวลาวพัฒนาเมื่อวานพี่น้อง ถ้าศูนย์บ่มากั้นตัวอีกตัวหนึ่งก็คือแตกสามตัวเนาะค่ะ นะคะ ก็ดีใจนำพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะ ก็แอดก็เฮ็ดไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ มื้อใดมันเข้าก็คือดวงของทางช่องเฮานำล่ะค่ะ แอดยังบ่ได้เก่งเลย ถึงพยายามฝึกฝนเจ้าของนะคะ คัดเน้นแกะสูตรรัวๆ เพื่อว่าจะให้มันเดินดี เดินเด่นกว่านี้เนาะค่ะพี่น้องนะคะ เพราะว่าเฮายังอ่อนอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ระยะเวลา 3 ปีนี่ถือว่าประสบการณ์ยังน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง ยังบ่เก่งพอที่จะสามตัวหางเดียวได้นี่ ถือว่าไปบ่ทันได้ไกลนะคะ แอดถึงพยายามที่จะแกะสูตรออกมาหลายๆ เพื่อว่าจะเอาสูตรชนให้มันเป็นสูตรเด่นนะคะ ถ้ามันเดิน 10 มื้อขึ้นก็ถือว่าเด่นระดับหนึ่งแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ นะคะ ก็ให้เดินยาวๆ เดินต่อเนาะค่ะ เพราะว่าบางสูตรแอดแกะไว้สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะ เดินริ้วไปฮอด 14 15 งวดค่ะพี่น้อง พอแกะออกมาให้พี่น้อง ใส่ใบออกมาให้พี่น้องเบิ่ง ลงสื่อ ลงช่อง มื้อนั้นหลุดมื้อนั้นเลยค่ะ นะคะ แอดถึงพยายามว่าไปแกะเอาตัวเลขออกมาแล้วก็มาเว้าเอา บ่เสียเคล็ด ถ้าแกะออกมาคือหลุดทันทีเลยค่ะพี่น้อง ลาวพัฒนา พี่น้องจะเห็นแอดพยายามแกะสูตรออกมาหลายครั้งหลายคราวอยู่เนาะค่ะเนาะ นะคะ หลายครั้งหลายคราว ค่อนข้างที่จะว่าออกมาบัดใดก็หลุดบัดนั้นเนาะค่ะ เป็นนำอีหยังแอดก็งงคือกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือติดตามเด้อค่ะพี่น้อง เข้ายาวๆ เด้อค่ะ ลาวพัฒนา วันที่ 20 เข้าแอดกับเซียนสารคาม วันที่ 18 น้องต้า กะเซียนสารคาม วันที่ 13 ของแอดเข้าเลขฝัน ของเซียนสารคามก็เข้า 26 ของน้องต้าก็เข้า 60 ของวันที่ 13 เข้าหมดนะคะ นะคะพี่น้อง เข้าหมดนะคะ เข้าเดินต่อมายาวๆ ฝากพี่น้องเด้อค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เนาะค่ะ สำหรับเซียนสารคามมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่ 21 เนาะค่ะ วางเด่นอยู่ที่ 0 กับ 1 บ่มี 7 ลางเทื่อพี่น้อง 08 09 02 18 19 12 3 ตัวหางเดียว 901 นะคะ แล้วก็ของแอดจับสี่คู่หนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้นะคะ จับสี่คู่ วันที่ 21 วางเด่นอยู่ที่ 4 กับ 6 เนาะค่ะ จับคู่มี 40 43 60 63 สามตัวหางเดียวคือ 746 เนาะค่ะ เลขวินเนาะค่ะพี่น้อง 70368 ปกติแอดบ่เอาฮอดห้าตัวดอกค่ะ เลขวินนะคะ มื้อนี้มันตัดบ่ขาดพี่น้อง แอดย้านมันออก 08 ไหมค่ะ นะคะ ย้านมันออก 08 ก็เลยเอาไว้กะเทื่อพี่น้องผู้มีดวงมามัก 08 กะเทื่อมันออกจั่งซี้แหมค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ไปเบิ่งของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้าวางเด่นที่ 5 กับ 7 54 56 50 74 76 70 สามตัวหางเดียว 357 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดจะวางให้พี่น้องแคปเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แคปเอาเด้อนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด มันเงิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดจะปิดจั่งซี้ให้พี่น้องแคปเนาะค่ะ เพื่อว่าพี่น้องจะได้เบิ่งง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ถ้าเลขขึ้นสูงมื้อนี้ก็ 98 ตัวเดียวพี่น้อง ถ้าบ่ 98 ก็จะวนอยู่หมู่นี้ล่ะค่ะ แคปเอาค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะ ได้แล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ